แล้วกลับมาเจอกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขกันอีกสักตอนหนึ่งก็แล้วกันเนาะหมออ้อยเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าจะหาเลขอะไรดีเนี่ยนะคะเราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขมงคลกันแล้วเนาะตัวเลขการเงินแต่ละท่านอยากจะรู้ว่าตัวเลขการเงินนั้นประกอบไปด้วยคู่อะไรก็ ลองเข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ที่หมออ้อยเคยแนะนำไปก็แล้วกันเนาะในขณะเดียวกันหมออ้อยก็เคยพูดถึงเรื่องของเลขคู่มิตรถูกไหมคะที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีเลขคู่มิตรอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมันก็จะดีมากๆคราวนี้ในโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเราไม่ได้มีคำว่าคู่มิตรอย่างเดียวมันมีคำว่าคู่ศัตรูด้วยศัตรูคืออะไรล่ะศัตรูคือสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหา ศัตรูคือไม่อยู่ด้วยกันได้ดีที่สุดอ่ะพูดง่ายๆเจอกันทีไรก็มักจะมีปัญหานะคะมักจะมีปัญหาตลอดเวลาแล้วถามว่าแล้วพอมีปัญหาตลอดเวลาแบบนี้มันก็เลยไม่ควรจะเอามาใช้ในเบอร์โทรศัพท์นึกออกไหมคะ เอาคู่มิตรมาใช้ในเบอร์โทรศัพท์ดีค่ะส่งเสริมกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามคุณเอาคู่ศัตรูมาไว้ในเบอร์โทรศัพท์แทนที่จะส่งเสริมกันมันจะทำลายซึ่งกันและกันนะมันจะทำลายกันเลยนะแล้วถามว่าแล้วเลขคู่ศัตรูเนี่ยมันประกอบไปด้วยคู่อะไรบ้างล่ะอันดับแรกค่ะ อาทิตย์เป็นอริกับอังคาร อาทิตย์คือเลขหนึ่งอังคารคือเลขสามอ้อยถึงบอกไงฮะว่าหนึ่งสามสามหนึ่งเนี่ยอย่าใช้นะเพราะใช้เมื่อไหร่เลือดตกยางออกผ่าตัดแตกหักเจาะแน่นอนนะฮะอาทิตย์เป็นอริกับอังคาร พุธอันธพาลวิวาทราหูพุธอันธพาลก็คือเลขสี่วิวาทราหูก็คือเลขแปด สี่แปดเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงเว้นแต่คุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขายนะฮะการขายธุรกิจสีเทางานขายสินค้าออนไลน์การไม่มีหน้าร้านนะคะหรือเป็นลักษณะของการสื่อสารประชาสัมพันธ์โฆษณาคุณใช้สี่แปดแปดสี่ได้ นะคะนี่คู่ที่สองนะอาทิตย์เป็นอริกับอังคารพุธอันธพาลวิวาทราหูก็คือสี่แปดแปดสี่นะคะ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูศุกร์คือเลขหกเสาร์คือเลขเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหกไม่ควรใช้ค่ะเพราะว่าเป็นคู่ศัตรูกันและพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็มาจากศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนี่แหละความรักไม่ได้ดั่งใจการเงินก็ไม่ได้ดั่งใจนะฮะศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกัน จันทร์ก็คือเลขสองครูก็คือเลขห้า สองห้าเป็นอริต่อกันถูกไหมเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็คงจะรู้กันแล้วนะว่าทำไมหมออ้อยถึงไม่ค่อยแนะนำให้ใช้สองห้าห้าสองนะคะเพราะว่าในความหมายของดาวคู่ศัตรูเนี่ยสองห้าก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรูแล้วและถ้าใครไปศึกษานิทานชาติเวรสองห้าอ่านให้จบเรื่องนะอย่าอ่านแค่ครึ่งๆกลางๆนะถ้าคุณอ่านครึ่งๆกลางๆเนี่ยคุณจะบอกว่าสองห้าใช้ได้แต่ถ้าคุณอ่านนิทานเรื่องนี้จนจบเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าสองห้าเป็นเลขหนึ่งที่ไม่ควรใช้เลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือสี่คู่ค่ะที่เลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงและไม่ควรอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะสี่แปดแปดสี่ หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะและสองห้าห้าสอง สี่คู่นี้เลี่ยงได้เลี่ยงค่ะ